เข้าห้องไหนครับ ห้องห้องประชุม
ให้ความมั่นใจกับทางน้องเขา
ครับครับ
ว่าว่าว่าจะไม่เกิดขอโทษขอโพยไปคงไม่ได้แจ้งความครับพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ให้น้องเขาลงมา
ใช่ เดี๋ยวเป็น ตำรวจไปเลย
ครับพี่ก็คือ
ให้ความมั่นใจแล้วเรื่องขอโทษเรื่อง
ใช่ครับพี่ผมจะให้ให้จบเพราะว่าผมบอกกับน้องเขาไว้แหละแต่ผมก็ได้ได้ขอน้องเขาเลย
ว่า ไม่น่ามีอะไรแค่แบบใจกินผิดแล้วก็พอมีอารมณ์มันก็
ครับพี่ครับพี่ก็คือคือว่าคุยมาตลอดทาง
ต่างคนก็ต่างทำงานนะนะ
ครับพี่เข้าใจผมเข้าใจการทำงานของพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกน้อง
ได้ครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวข้างนอกนะครับพี่หรือว่า
ข่าวข้างนอกดีกว่า
ใช่ข่าวข้างนอกดีกว่า
ได้ได้ได้
ข่าวเก็บภาพสักช็อตแล้วก็
นี่อินเสิร์ตนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ผู้กำกับเขาก็ให้ความ มั่นใจว่าคงจะไม่เกิดขึ้นประสานอยากเขาห้องประชุม ไม่ไม่ต้องมีแล้วก็เรียก โอเคไหมครับ
สักครู่ครับสักครู่ครับขอสักหนึ่งนาทีครับ
ครับ ผลการเจรจาตกลงเป็นไงบ้างอ่ะ
เออรู้สึกสบายใจขึ้นครับท่านผู้กำกับเขาให้ความ ททั้งท่านรองทั้งท่านผู้กำกับอะครับผมแล้วก็ รับประกันว่าจะไม่ก็มีความรู้สึกสบายใจขึ้น
อืม
แล้วก็อยากจะให้เคสแบบนี้เป็นตัวอย่างไปครับว่าเป็นการประสานงานดีกว่าครับผม
อืม
เพราะว่ามันทุกทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ครับผม ครับ
เพราะทีนี้เรา
คุยเจรจาได้มีการกล่าวขอโทษขอโพยกันอะไรกันไปทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนกับนิติบุคคลมันเป็นอะไรที่ต้องประสานงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ร้ายมีโจรมีอะไรเนี่ยเราต้องมีอะไรต้องประสานงานกันได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็
ความไว้เมื่อเช้านี้
ลงบันทึกประจำวันเฉยๆ
อ่า
ก็ลงลงบันทึก
หรือเปล่า
จะลง
ประจำวันไว้ครับว่าลงบันทึกประจำวันว่าเนี่ย
อ๋อ อืม
กันง่ายๆหรอกครับพี่เราก็เหมือนว่าต้องมีตัวกลางคอยไกล่เกลี่ยกันว่า คือว่าหน้าที่ของใครของใครอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างอ่ะ
เออรู้สึกสบายใจขึ้นครับท่านผู้กำกับเขาให้ความปลอดภัยกับน้องชายผมมากขึ้นแล้วก็ให้เบอร์โทรติดต่อกับ ทั้งท่านรองทั้งท่านผู้กำกับอะครับผมแล้วก็รับประกันว่าจะไม่เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นอีกครับผม เราก็มีความรู้สึกสบายใจขึ้น แล้วก็อยากจะให้เคสแบบนี้เป็นตัวอย่างไปครับว่าเป็นการประสานงานที่ผิดพลาดกันนะครับผม แต่ว่าครั้งหน้าก็อะลุ่มอล่วยกันดีกว่าครับผม เพราะว่ามันทุกทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้ครับผม ครับ
เพราะทีนี้เราเข้าใจกับเหตุ
ครับผมเข้าเข้าเข้าใจอยู่ครับผม
ก็คือต่างคนต่างกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยครับก็คือพาน้องเข้ามาเนี่ยคือ พามาคุยเจรจาได้มีการกล่าวขอโทษขอโพยกันอะไรกันไปทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกคนต่างทำตามความถูกต้องของแต่ละคนก็คือน้องตอนนี้สบายใจไหม
ครับ
สบายใจขึ้นเยอะนะสบายใจขึ้นเยอะเนื่องจากว่าโอเคเราคุยกันแล้วรู้เรื่องแล้วต่อไปมีอะไรก็ประสานงานกันเพราะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับหมู่บ้านเนี่ยกับนิติบุคคลมันเป็นอะไรที่ต้องประสานงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ร้ายมีโจรมีอะไรเนี่ยเราต้องมีอะไรต้องประสานงานกันได้อยู่แล้วครับอันนี้ก็คือให้น้องสบายใจน้องก็เขาก็สบายใจแล้วว่าโอเคจะทำงานโดย ไม่ได้รับอันตรายหรือแล้วก็ปลอดภัยครับ
อืม
ครับ
แล้วแล้วที่แจ้งความไว้ล่ะ
อะไรนะครับ
ที่แจ้งความไว้เมื่อเช้านี้
ลงบันทึกประจำวันนี้
อ๋อ
ว่าลงบันทึกประจำวันว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยมีเหตุเกิดขึ้นกับน้องเขาอีกอะไรอีกเนี่ยก็คือคงน่าจะเป็นทีมตำรวจชุดนี้แหละแต่พอวันนี้เนี่ยเราพาเข้ามาเจรจาเข้ามาตกลงกันแล้วเนี่ยก็เกิดความมั่นใจเพราะเราไม่ได้แจ้งความเขาเรียกว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อ
อืม อืม
ครับ
ความสบายใจของตัวผู้เสียหายครับ
ก็ไม่ไม่ได้ติดใจไม่ได้
ไม่ได้ติดใจครับก็คือไม่ติดใจคือผู้กำกับให้คำมั่นสัญญากับมีทั้งรองผู้กำกับแล้วก็มีทั้ง
ครับผม
สารวัตรนะครับก็มามีอะไรให้เบอร์ตรงครับโทรคุยกันได้ครับประสานงานกันได้ตลอดเวลาครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ระหว่างหมู่บ้านกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้ประสานงานกันเพิ่มขึ้นนิติก็
ครับ
ให้ ให้การดูแลให้การประสานงานที่ดีครับ
อื
แล้วทีเนี้ยทางน้องเนี่ย
ก็ต้องขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับ ที่ว่าเป็นตัวกลางให้อะครับ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยถ้าเสมือนผมอารมณ์ร้อนอ่ะ เข้ามาคุยกับตำรวจ ยังไงมันก็ไม่ไม่ไม่จบกันง่ายๆหรอกครับพี่ เราก็เหมือนว่าต้องมีตัวกลางคอยไกล่เกลี่ยกันว่า คือว่าหน้าที่ของใครของใครอย่างเงี้ยครับผมเราก็มาคุยกัน แล้วก็เหมือนกับว่าให้อารมณ์มันทั้งคู่มันเย็นกันนะครับผม ก็ก็ก็โชคดีที่มีเพจสายไหมช่วยเป็นตัวกลางนะครับผมต้องขอบคุณมากเลยครับผม
ครับโอเคนะครับ